สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับ PumpChi Channel ครับ เครื่องฟอกอากาศ Daikin MCK ห้าสิบห้า ที วี เอ็ม หก นะครับ ชื่อจะยาวนิดนึงผมก็ยังจำไม่ค่อยได้สนิทเลย คือชื่อรุ่นมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ มันไม่มีชื่อที่มันเรียกง่ายกว่านี้แหละ เพราะว่าคือทาง Daikin เขาตั้งมาแบบนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไปแนะนำให้ดูเลยนะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูรูปลักษณ์โมเดลรูปร่างของเจ้าตัวนี้นะครับ นี่ก็คือเจ้าตัวเครื่องฟอกอากาศไดกินนะครับ แผงวงจรก็จะเป็นปุ่มกดกึ่งสัมผัสนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องระบายไอดูดอากาศ เป็นช่องสำหรับดูดอากาศด้านหน้าเข้าไปนะครับ นี่ล่างก็ข้างขวาก็จะเป็นนี่ช่องสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับเติมน้ำนะครับ นี่มีปริมาตรน้ำบอกด้วย แล้วก็สำหรับแกะออกมาล้างทำความสะอาดได้ก็ต้องแกะจากตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาแล้วก็แกะทีละชั้น แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นด้านขวาก็จะเป็นนี่ครับตะแกรงดูดอากาศเข้าเหมือนกัน Air Purifier Daikin นะครับ MCK ห้าสิบห้า ที วี เอ็ม หก อ่าโอเคปึ๊บข้างหลังไม่ไม่มีอะไร ส่วนใหญ่เราจะเกี่ยวข้องกับด้านขวาเยอะ ก็จะเป็นตะแกรงดูดอากาศเข้าด้านซ้ายเหมือนกันนี่ครับ ข้อสังเกตของเครื่องฟอกอากาศไดกินตัวนี้นะครับ ก็จะมีล้อนะครับสำหรับเลื่อนด้วย เป็นล้อสี่มุมนะครับ แต่จะมีที่ล็อกล้อแค่ซ้ายกับขวาด้านหน้าแค่นั้นเอง เพื่อให้เวลาเราจะเลื่อนไปใช้งานที่อื่น มันสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวไหนที่มันสามารถแกะออกมาได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตะแกรงด้านซ้ายนะครับ ตาข่ายอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นเศษฝุ่นเข้าไป แล้วก็สำหรับเอาไว้เป็นเซ็นเซอร์ของมันครับ เซ็นเซอร์ที่เชื่อมต่อกับทางด้านหน้านี่ก็คือเนี่ยเซ็นเซอร์ตัวเนี้ยเซ็นเซอร์วัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก๊าซคาร์บอนกลิ่นต่างๆนะครับ ก็จะเป็นสำหรับมอนิเตอร์ไว้สามตัวนี้ว่าถ้าแบบถ้าเราทำความสะอาดตรงนี้ให้ดีนะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นไม่ให้อะไรมาเกาะเซ็นเซอร์ตัวนี้มันก็จะวัดค่าฝุ่นค่าอะไรได้อย่างแม่นยำด้านหน้าก็ลักษณะนี้ครับ เป็นตะข่ายตรงนี้นิดนึงกันเพื่อดูดฝุ่นจากด้านหน้านี่ครับ ลมก็จะดูดเข้าไปด้านหน้า ด้านข้างก็แกะออกมาได้ แต่ด้านขวามือเนี่ยจะไม่มีไอตัวเซ็นเซอร์นะครับ จะมีเฉพาะ ฝั่งซ้ายอย่างเดียว เป็นช่องสำหรับใส่น้ำนะครับ นี่ ช่องใส่น้ำสำหรับสตรีมเมอร์ระบบสตรีมเมอร์ซึ่งมันต้องใช้ทำความชื้นแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ ที่เป็นตลับ Silver Ion นี่ครับ แผงตรงนี้ เป็นตัวปล่อยประจุ บวกลบนะครับ แล้วก็เป็นตัว กังหันนะครับทำน้ำ ความชื้นนั่นเอง ซึ่งเวลาใช้งานก็จะหมุนหมุน ดูดน้ำจากถังไปแล้วมันตรงนี้ก็จะหมุนหมุนเดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อ่ะตรงนี้ถอดได้ ถอดมา ด้านในนี่ครับ เป็นลักษณะนี้ แล้วก็ ปลดล็อกตรงนี้เพื่อเวลาแกะออกมาทำความสะอาด อันนี้เป็น ตัวคาร์บอนนะครับ ตัวแบบดูดซับคาร์บอน เวลาทำความสะอาดตัวนี้นะครับ ห้ามใช้น้ำล้างโดยเด็ดขาดนะครับ ใช้แค่ ตัวไดร์เป่าผมเป่าเป่าเป่าให้แห้งครับ เป่าให้แห้งอย่างเดียว ปึ๊บ front side เขาจะบอกหมด อันนี้ก็ห้ามล้างนะครับ เป่าอย่างเดียว ส่วนใหญ่ตัวกรองจะห้ามล้างหมดครับ แค่เอาไดร์เป่าผมมาเป่า ผึ่งแดดให้สะอาดแค่นั้น แล้วก็ด้านล่างนี่ ก็เป็นตัวใบพัดมันนะครับ ลม อาจจะมองไม่เห็นก็ เป็นตัวมอเตอร์ที่มันเป่าดูดลมจากซ้ายขวาหน้า ด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้านะครับ ดูดลมขึ้นมาแล้วก็เป่าผ่านชั้นกรอง เหล่านี้ขึ้นมา ออกทางด้านด้านบน ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะถอดได้ด้วย แต่ตรงนี้ก็ สังเกตว่าตะแกรงด้านหน้าก็ไม่มีตะข่ายกั้นเป็นโล่งๆนะครับ ได้ผ่านรีโมท ทั่วไป แต่ว่าเชื่อมต่อผ่านแอปไม่ได้ นะครับ ใช้ได้แต่ควบคุมผ่านรีโมทอ่าตอนนี้ผมเปิดการใช้งานแล้วนะครับ ก็ จะเป็นอย่างนี้นะ ไฟ สตรีมเมอร์ก็คือเอาน้ำที่เราเติมเนี่ย ไป ผ่านกระบวนการฆ่าเชื้อโรคนะครับ แล้วก็เป่าออกมา ตรงนี้ก็เป็น Hum Monitor นี่ก็คือ Humidity Monitor นะครับ เป็น จอวัดผลสำหรับความชื้นในห้องที่มีอยู่ณขณะนั้น ตอนนี้มันก็บอกว่าความชื้นในห้องผมมันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนปุ่มนี้เราก็สามารถปิด เครื่องทำความชื้นได้ ถ้าเราไม่ต้องการให้น้ำ เป่าออกมา หรือเราไม่ได้เติมน้ำก็ปิด Hum on off เนี่ยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ ตัวเซ็นเซอร์นะครับบอกว่าอากาศในห้องเราตอนนี้เป็นไง ถ้ามันเขียวทั้งสามอย่างก็คือโอเค ก็คือมีพวกก๊าซพิษ คาร์บอนไดออกไซด์ หรือว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลิ่นต่างๆนะครับ ถ้าเขียวก็คือว่ามันโอเค ห้องเราตอนนี้แสดงว่า กลิ่นหรือฝุ่นพวกนี้ไม่มีนะครับ อากาศในห้องนั้นปลอดโปร่ง อ่า แล้วอันนี้ก็เป็น humidity ก็คือเป็นเราสามารถปรับความชื้นได้ครับ ว่าจะให้มันพ่นมากแค่ไหน มีสามระดับก็คือพ่นเล็กน้อย เอ่อ ใช้ทำความชื้นปานกลางหรือความชื้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งน้ำถังหนึ่งเนี่ย ถ้าเติมเต็มก็จะได้อยู่ราวๆ ถ้าเราเปิดสุด humidity แบบ level สามนะครับ ก็จะใช้งานได้สูงสุดประมาณ เจ็ด ชั่วโมงราวๆนั้นครับผม แฟนอันนี้ก็คือปรับความแรงของพัดลมครับนะครับ เป็นไงกันบ้าง ผมแนะนำเจ้าเครื่องฟอกอากาศไดกิน อ่า ขอชื่อรุ่นอีกที เอ็ม ซี เค ห้าสิบห้า ที วี เอ็ม หก อ่า จำไว้ง่ายๆ ผมก็จะสรุปเลยนะครับ รีวิวก็คือตั้งแต่ที่ผมใช้เจ้าตัวนี้มาปีกว่าๆเนี่ย หนึ่ง ไส้กรองมันไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยครับ ซึ่งทางไดกินเขาเคลมว่าไส้กรองเขาเนี่ย สิบ ปีนะครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่ง ผมแต่ละเดือนเนี่ยผมก็แค่แกะเจ้าตัวไส้กรองแต่ละชั้นของมันเนี่ย เอามาแค่เป่าๆ ใช้ไดร์เป่าผมนะครับ เป่าแรงๆ ให้ฝุ่นให้คราบอะไรที่มันติดอยู่ออกไป แล้วก็เอาไปผึ่งแดดผึ่งลมนะครับ ให้มันแห้ง แล้วก็ไอ้ตัวกังหันน้ำที่เป็นเส้นใยที่มันแบบทำความชื้นนะครับ เราก็สามารถแกะออกมาได้นะครับ ล้างน้ำ แล้วก็มันจะมีตัวตลับ Silver Ion ครับ ซึ่งเป็นตลับเล็กๆอยู่อยู่ในถาดเนี่ย เราก็แกะออกมาได้ตามสลักของมัน แต่ก็แกะยากนิดนึง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเวลาเวลาทำความชื้นเราใช้ไปสักระยะหนึ่งครับ มันจะเกิดคราบน้ำเป็นตะกรันสะสมนะครับ ลักษณะเหมือนเราใช้เตารีดไอน้ำแล้วแบบมันจะขึ้นคราบมาลักษณะนั้น เราก็สามารถเอาน้ำล้างแช่ในกระมังแช่น้ำส้มสายชูนะครับ ผมแนะนำเพราะว่าน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะช่วยทำให้กลิ่นคราบที่มันเกาะอยู่ตรงถาดรอง ไอตัวความชื้นเนี่ยครับมันมันแบบ จางลงแล้วก็ดูสะอาดมากขึ้นแต่ว่าไอ้ส่วนอื่น ยกเว้นพวก แผงคาร์บอนหรือว่า แผง กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรพวกนี้คือเราไม่ต้องห้ามถูกน้ำโดยเด็ดขาดนะครับเขาว่าไม่งั้นมันจะเสียเลยคุณต้องซื้อแผ่นใหม่เลยซึ่งแพงมากผมว่าผมเคยถาม เอ่อไปที่ศูนย์ไดกินนะครับราคามันจะราวๆประมาณ สองพัน กว่าบาทเลยมันแพง แล้วเขาบอกว่าสิบปีมันแค่ใช้เปลี่ยนแค่ครั้งเดียวเองซึ่งเราก็ใช้แบบลืมๆไปเลยถึงเวลานั้นเราอาจจะแบบเปลี่ยนรุ่นใหม่หรืออะไรไปแล้วนะครับฉะนั้นคือสองอันนั้น แผงคาร์บอนกับแผงกรองฝุ่นอันนั้นคือห้ามถูกน้ำโดยเด็ดขาด ข้อดีอย่างหนึ่งอ่ะอย่างที่ผมบอกก็คือมันมีระบบสตรีมเมอร์นะครับความชื้นภายในห้องได้ก็คือเวลาที่ห้องเราเปิดแอร์เย็นๆเนี่ยครับ แล้ว อากาศมันจะแห้งใช่ไหม ความชื้นสัมผัสมันก็จะลดลงแล้วก็อากาศมันจะแห้งเวลาบางคนที่เป็นภูมิแพ้หรือแบบตื่นเช้ามาแสบคอคันคออย่างเงี้ยก็คือเพราะว่าเราเปิดแอร์นอนแล้ว เอ่อความชื้น มันมันไม่สัมพันธ์กันก็คือแอร์ก็จะดูดหมดมันทำให้อากาศในห้องเราแห้งและเรามีอาการ เจ็บคอแสบคอนั่นเองไอ้ตัวนี้มันก็ช่วย ระบบสตรีมเมอร์นะครับถ้าเราเติมเต็มถังเนี่ยเราก็ ใช้ยาวๆทั้งคืนเลยประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมงนะครับ เอ่อเปิดระดับความชื้นที่แบบสูงสุดนะก็คือน้ำในในในถังมันเนี่ยมันจะใช้ได้ ราวๆนั่นเลยเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงนะฮะซึ่งถ้าเราปรับความชื้นต่ำลงก็จะใช้ได้นานมากขึ้นอีกนะฮะก็แล้วแต่ว่าห้องใครที่แบบอากาศแห้งมากแห้งน้อยก็แล้วแต่เอาไปปรับใช้กันได้ก็มีรีโมทสะดวกอยู่นะครับถึงมันจะไม่สามารถเชื่อมต่อแอปได้เหมือนเอ่อบางเจ้าแต่ว่าผมว่าแค่รีโมทมันก็สะดวกแล้วนะครับอ่าราคามันก็อยู่ราวๆหมื่นสองถึงหมื่นสาม หมื่นสี่ นิดๆนะครับอยู่ราวๆนี้ต้องดูตามร้านที่เขาแบบมีโปรโมชั่นจัดเอ่อ flash sale หรืออะไรพวกนี้นะครับใครที่อยู่คอนโดมีห้องราวๆสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบตารางเมตรเนี่ยเจ้าตัวนี้คือจบเลยใช้ตัวเดียวนะครับไม่ต้องซื้อแยกอีกตัวแล้วครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย